สวัสดีครับผมพบกับตองก้าชาแนลนะครับผมวันนี้คงที่จะพูดไปไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องด่วนนะครับ ทีมงานของกปปสทั้งหมดที่เข้าคุกเพียงแค่วันเดียวนะครับ วันนี้ได้รับการประกันตัวแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าการทำครั้งนี้เพื่อที่จะ ตบตาประชาชนคนโง่ๆอย่างพวกเรานะครับ ให้ได้เห็นว่าตุลาการภิวัตน์นั้นนะครับ มีผลบังคับใช้ในที่สุดนะครับกปปสทั้งหมดก็ นะครับ ทั้ง 8 แกนนำนะครับ ได้ถูกการปล่อยตัวนะครับ ชั่วคราวนะครับ เพื่อที่จะมาสู้คดีต่อไปนะครับ นี่คือ บทสรุปของ การเมืองปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราทั้งหลายได้เห็นเป็นประจักษ์แล้วว่าแกนนำทั้งหลาย 8 คนนั้นนะครับ ได้ยื่นประกันตัวออกมานะครับศาลอุทธรณ์พิพาก พิเคราะห์แล้วเห็นว่านะครับจำเลยเคยได้รับอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวในระหว่างพิจารณาของศาลชั้นต้นมาก่อนนะครับ ไม่ปรากฏว่ามีพฤติการจะหลบหนีหรือไม่มาศาลตามนัดนะครับ แม้พิพากษาลงโทษแต่โทษจำคุกสำหรับความผิดในแต่ละ กระทงไม่สูงนัก ทั้งมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งด้วยอ้าวนี่ครับ เห็น ที่อยู่ของพวกเขานี่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ก็เลยไม่อยากจับนะครับศาลตีราคาประกันตัว 800,000 บาทนะครับ ให้ศาลชั้นต้นพิจารณาหลักประกันแล้วดำเนินการต่อไป ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตนี่คืออภิสิทธิ์ชนนะครับ ที่ท่านทั้งหลายนะครับ ที่ทีมงานกปปสนั้น นะครับ ได้รับนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันมาฆบูชานะครับ เป็นวันหยุดราชการนะครับ แต่ ราชการไทยทำงานนะครับทำงานก็คือให้ประกันตัวนั่นเองนะครับ เป็นข่าวร้อนข่าวเด็ดนะครับ คิดว่าประชาชนคงไปทำบุญหมดนะครับคงไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าโลกโซเชียลมันแรงเหลือเกินเร็วเหลือเกินนะครับทำให้เราได้เห็นถึงท่าแท้ของรัฐบาลนั่นเองนะครับ ย้อนไปถึงนะครับวันก่อนหน้านี้นะครับ ที่กปปสถูกจับ ใครๆก็คงที่จะ พยากรณ์ว่า ทีมงานของกปปสที่ถูกจับไปแล้วนั้นนะครับ ก็คงได้ประกันตัวในไม่ช้านั่นเองนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก กลุ่มอื่น ซึ่ง อย่างเช่นนักศึกษานะครับ ก็ยังถูกจับอยู่นะครับ แม้คดีไม่ถึงที่สุดนะครับ ก็ไม่ให้ประกันตัวไม่อะไรนะครับ ก็คิดว่าเป็น ยังไงล่ะ เป็นนักศึกษานะครับ คงที่จะออกมาประท้วงหรือทำอะไรไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองต่อไปนะความคิดเข้าไปอย่างนั้น แต่ว่าเขาออกมาเพื่อช่วยให้ชาติของเรานั้นได้เดินไปต่อนะครับ ไม่ให้ติดวังวนกับกลุ่มของทหารอย่างเช่นปัจจุบันนะครับ คือความคิดที่ดีของ กลุ่มนักศึกษานั่นเองนะครับแต่ว่ากปปส.นั้นออกมาเพื่อที่จะขับไล่ นางสาวยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นนะครับแต่ว่า ได้ออกมาชัตดาวน์กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งกรุงเทพมหานครเราเป็นอัมพาตแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อนะครับทำให้เป็นช่องว่างของทหารเข้ามา ยึดอำนาจในที่สุดนะครับเป็นความดีความชอบของ ทีมงานกปปส.นะครับสำหรับคนที่เข้ามาในตำแหน่งนะครับก็ต้องดูในจุดนี้เพราะว่าตำแหน่งที่ตัวเองได้มานั้นได้มาจากทีมงานกปปส.ก็ต้องช่วยกันนั่นเองนะครับนี่คือเป็นข่าวร้อนข่าวเด่นในช่วงนี้ซึ่งใครหลายคนนะครับพอเห็นข่าวนี้แล้วก็ คงจะ ไม่ต้องส่ายหน้านะครับก็รู้เป็นไหนๆว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับก็คำตอบมันอยู่ข้างในนั่นเองนะครับ ผมก็อยากที่จะขยายความเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้เห็นบทสรุปนะครับของ ใครก็สามารถพยากรณ์ได้ว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงนะครับเพราะว่า เด็กของใครเด็กของกูกูคือใครใครคือกูนะครับแล้วกูเป็นเด็กของใครนั่นคือส่วนสำคัญที่สุดนะครับสำหรับนักศึกษาที่ถูกคุมขังแล้วก็ ทนาย นะครับ ที่ถูกจับไปนั้นก็คงยังไม่ทันได้ประกันตัวนะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างกฎหมายไทยนะครับผมว่าการปฏิรูปกฎหมายไทยก็คงเป็นบทบัญญัติต่อไปนะครับเป็นความคิดต่อไปที่จะต้องมาปฏิรูปกันนะครับโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญที่กำลังจะทำไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็ต้องรอบทพิสูจน์ต่อไปแต่ตอนนี้นะครับกำลังที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเราก็คือเป็น กำลังของชนกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับที่ควบคุมอำนาจเบ็ดเสร็จทุกอย่างนะครับตั้งแต่ตุลาการตั้งแต่ สถาบันต่างๆนะครับนี่คือเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับสำหรับทีมงานข่าวของเรานะครับบทวิเคราะห์ข่าวของเราก็จะนำข่าวดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมก็คุยไปตามความรู้สึกของภาคประชาชนของเราเพื่อที่จะให้ประเทศไทยของเรานั้นดีขึ้นปรับปรุงขึ้นมีความเป็นภราดรภาพไม่สองมาตรฐานเหมือนอย่างปัจจุบัน